สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับไอรินที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันอีกหนึ่งวันที่ ค่ะวันนี้ไอรินมีแคมเปญนะคะ เกี่ยวกับรถและงานดีๆนะคะ มานำเสนอนะคะที่ทางฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีของเราจัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าเรามีงานอะไรกันนะคะ เชิญค่ะ ตามมาเลยค่ะ คุณลูกค้า เป็นยังไงคะแต่แทนวันนี้นะคะทางฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีของเรานะคะ จัดงาน ฟอร์ดนะคะ Excutive car deals นะคะ นี่เป็นงานเกี่ยวกับการนำรถผู้บริหารนะคะ ในรุ่นต่างๆนะคะ มาจัดแคมเปญลดราคาแบบพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างนะคะ เริ่มด้วยคันนี้เลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ คุณลูกค้า ซึ่งราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าลองดูนะคะโฉมแบบนี้ เดี๋ยวเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังสนใจในรุ่นนี้อยู่นะคะ ลองดูนะคะ ส่วนลดอันนี้แรงมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ นะคะสนใจออกรถรุ่นนี้นะคะ เพื่อการบรรทุกนะคะ บรรทุกของบรรทุกมะพร้าวผักอะไรต่างๆนะคะ จะนิยมรุ่นนี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ เดี๋ยวลองดูภายในนะคะว่าเป็นยังไงอ่า เชิญค่ะ เป็นรุ่น Open Cab นะคะ คุณลูกค้าแคปสามารถเปิดได้ ภายในกว้างขวางนะคะ เอานะ เดี๋ยวดูในส่วนของแคปนะคะ สำหรับ การสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาที่เบอร์ของไอรินก็ได้นะ ลองดูนะคะ รุ่นนี้ดูล้อนะคะล้อจะเป็นล้ออัน แข็งแรงนะคะ ซึ่งจะติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ เป็นล้อแท้นะคะ คุณลูกค้า กระบะมีพื้นที่บรรทุกกว้างขวางนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ คุณลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะ ตรงนี้เราจะมีสีให้เลือกทั้งหมดสามสีนะคะ มีสีขาว สีดำ และสีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ส่วนในงานนี้เราจัดราคาโปรโมชั่นเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ลองดูก่อนนะคะเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้นะคะเรายังมีรุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูทางด้านนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford เจ็ดที่นั่งนะคะ Everest Ten นะคะสีดำเป็นรถผู้บริหารอีกหนึ่งคันนะคะ ขอโทษนะคะ ลองดูก่อนนะคะสีดำสวยค่ะ ตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่หนึ่งล้านสองหมื่นเก้า หนึ่งล้านสองแสนนะคะเก้าหมื่นเก้าพันบาทเราจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะเริ่มต้นเพียงหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าชมภายในนะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่เราขายดีวันนี้เรานำมาจัดเป็นโปรโมชั่นราคาพิเศษเลยค่ะ กับรถผู้บริหารนะคะรถสวยสภาพดีเลขไมล์น้อยนะคะ ต้องแจ้งคุณลูกค้าเลยว่ารถผู้บริหารของเราบางคันนะคะยังไม่มีการใช้งานเลยนะคะแต่เราก็นำมาจัดโปรโมชั่นลดราคาให้แบบจุๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ เบาะในส่วนของเบาะแถวที่สองนี้สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ นั่งสบายภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนี่แอร์เราเป็นปรับอิสระซ้ายขวานะคะรวมถึงช่องต่อไฟสิบสองโวลต์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ เบาะแถวที่สามนะคะเราสามารถพับนอนราบได้แบบนี้เลยนะคะซึ่งจะสามารถจุของได้มากนะคะหรือ อย่างนี้นะคะใช้งานง่ายคุณลูกค้าเพียงแค่เราดึงขึ้นมานะคะแบบนี้ เห็นไหมคะหรือถ้าต้องการพับง่ายๆมากๆเลยค่ะ รถอาจดูคันใหญ่แต่ถ้าเกิดเป็นคุณสุภาพสตรีใช้บอกเลยว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะรวมถึงช่องเก็บของ แบบนี้นะคะไม่เกะกะเลยจะมีชุดอะไหล่แม่แรงนะคะเก็บไว้ให้อยู่ใต้นี้รวมถึงบล็อกเก็บของนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณลูกค้าทางด้านหลังนี้เรายังมีช่องต่อไฟให้อีกสิบสองโวลต์ให้อีกหนึ่ง สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะในเพจของบริษัทก็ได้หากไม่เดินไม่สะดวกที่จะเดินทางมานะคะฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคุณลูกค้า โปรดีๆวันนี้เรามียังมีรออยู่นะคะสำหรับ Ford Excutive car deals ขึ้นทั้งหมด ใน มิถุนายนนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่มีความสนใจก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาชมในงานนะคะเรามีของที่ระลึกให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราพามาดูทางด้านนี้นะคะ ให้ชมบรรยากาศภายในงานของเรานะคะ ตรงจุดนี้เราจะมี จุดลงทะเบียนให้กับคุณลูกค้านะคะ เพียงท่านเข้ามาชมในงานนะคะ และมีการลงทะเบียนเนี่ยเราก็มีของสมนาคุณมอบให้แล้วนะคะ พิเศษกว่านั้นยังไม่พอนะคะ คุณลูกค้า หากคุณลูกค้ามาชมแล้วเกิดถูกใจเกิดมีการจองนะคะ เรามีของกำของขวัญของกำนันพิเศษนะคะ มอบให้เลยนะคะ เป็นร่มแบบนี้นะคะ ขอโทษนะคะอ่า ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะคะ ในส่วนของด้ามร่มนะคะ ยังเป็นไฟฉายด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ยังไงสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ที่ฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีนะคะ หรือว่าอยากจะมาชมรถจริงนะคะ สามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ ที่ตั้งของโชว์รูมเรานะคะ อยู่บนถนนเพชรเกษมนะคะ หากคุณลูกค้ามาจากทางนครปฐมก็ ตรงมาเลยค่ะ จนถึงแยกบางแพแล้วก็ยูเทิร์นใต้บางแพนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะคะ นอกจากมีของกลางวันของกำนันของขวัญแล้วนะคะ เรายังมีจุดอาหารนะคะ ไว้สำหรับรองรับคุณลูกค้าที่มาเยี่ยมชมในงานด้วย เป็นยังไงบ้างคะ แค่คุณลูกค้าเข้ามาชมในงานนะคะ คุณลูกค้าก็เป็นคนพิเศษแล้วนะคะ ยังไงรบกวนฝากด้วยนะคะ งาน Ford Excutive Car Deal นะคะ จัดขึ้น สิบเก้า และ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะคะ หากต้องการเข้ามาชมรถภายในงานนะคะ ยังไงไอรินก็ฝากด้วยค่ะ ฟอร์ดเตชะอัมพรราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ